สวัสดีค่ะ มาวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองของไทยในตอนนี้ ต่อกันในตอนที่ สี่ ซึ่งการวิเคราะห์มุ่งเน้นไปที่พลวัตหลักของวิกฤตการณ์ ประเมินทางออกที่เป็นไปได้ สาม ทางในการจัดตั้งรัฐบาล การพิจารณาเชิงกลยุทธ์ การขู่ว่าจะยุบสภา นับเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงอิทธิพล ซึ่งถูกมองว่าเป็นทางเลือกในการรีเซ็ตภูมิทัศน์ทางการเมือง และคืนอำนาจให้กับประชาชน อย่างไรก็ตาม นี่เป็นทางเลือกที่มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน เนื่องจากอาจนำไปสู่ช่วงเวลาแห่งสุญญากาศทางการเมืองที่ยาวนาน และความซบเซาทางเศรษฐกิจ การวิเคราะห์เชิงลึกของทางเลือก การตัดสินใจของพรรคประชาชนก็ไม่ได้เป็นเพียงการเลือกระหว่างอุดมการณ์ของขั้วแดงและขั้วน้ำเงิน แต่เป็นการคำนวณเชิงกลยุทธ์ว่าพรรคใดที่พวกเขาจะสามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า เพื่อบรรลุเป้าหมายของตน เป้าหมายหลักของพรรคประชาชน คือการปฏิรูปรัฐธรรมนูญ และจัดการเลือกตั้งใหม่ ดังนั้นจึงต้องเลือกร่วมมือกับพรรคที่เชื่อถือได้ ว่าจะทำตามเงื่อนไขดังกล่าว การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญบางรายชี้ให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยอาจควบคุมได้ง่ายกว่า เนื่องจากถูกมองว่าขาดการสนับสนุนจากรัฐพันลึก หรือกลุ่มอำนาจดั้งเดิม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชน ไม่ได้มาจากจุดยืนทางอุดมการณ์อย่างง่ายๆ แต่มาจากมุมมองเชิงการเมือง ที่มุ่งเน้นไปที่การใช้ประโยชน์และอำนาจต่อรอง การวิเคราะห์ผลกระทบและความเสี่ยงที่ครอบคลุมของแต่ละทางออก ผลกระทบทางการเมืองและการบริหาร ข้อดี การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้อย่างรวดเร็ว แม้จะมีอายุสั้น จะช่วยยุติภาวะชะงักงันทางการเมืองในปัจจุบัน และฟื้นฟูการมีผู้นำที่มีอำนาจเต็ม ซึ่งอาจช่วยลดความตึงเครียดของการชุมนุมตามท้องถนนได้ และยังสามารถมอบอำนาจชั่วคราวในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนของประเทศได้ การวิเคราะห์ยังไม่จบ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีค่ะ